วันที่ 26 กรกฎาคม 2566 หลังจากที่การประชุม 8 พรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมาถูกยกเลิกไป และประธานสภาผู้แทนราษฎรแจ้งงดประชุมวิป 3 ฝ่ายในวันนี้ รวมถึงงดประชุมสภาในวันที่ 27 กรกฎาคม 2566 ส่งผลให้ดัชนีหุ้นไทยแกว่งตัวในกรอบแคบๆ ปิดตลาดที่ 1,526.30 จุด เพิ่มขึ้น 2.49 จุด หรือ 0.16% มูลค่าซื้อขาย 42,460.16 ล้านบาท ทั้งนี้นายเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรม ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานวิจัยบริษัทเอเชียพลัสจำกัดกล่าวว่า ปัจจัยการเมืองเริ่มมีความไม่แน่นอนมากขึ้น มีโอกาสเกิดสุญญากาศทางการเมือง หากยืดเยื้อในช่วงรอยต่อการจัดตั้งรัฐบาล อาจมีสุญญากาศงบประมาณปี 2567 ขณะเดียวกันยังต้องรอผลของการวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่าจะรับคำร้องจากผู้ตรวจการแผ่นดินหรือไม่ ส่วนตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้ นักลงทุนเริ่มชะลอการลงทุน และติดตามสถานการณ์การเมืองไทยอย่างใกล้ชิด สะท้อนจากกระแสเงินลงทุนต่างชาติที่เริ่มกลับมาเป็นเงินไหลออกตั้งแต่วันที่ 24 กรกฎาคม 2566 ที่ผ่านมา